ดูลิงใต่แล้วเอามันมามาไต่ใเบ้มันได้แห้งจากแดดแล้วแห้งแล้วเข้มมากแข็งมันสวยแห้งหมดแล้วมาเช็ดหน้าเช็ดตาด้วจะให้ขึ้นหลังที่เตอร์แล้วจะไปขี่หลังที่เตอร์แล้วเฮ้ยตามาติดข้างเลย เอามาตากแดดอีกหน่อยเป้ามาเอามันมาตากแดดก่อน,อไ,ไ,มนไม่สบายโอ้โหเอาไปตากแดดหน่อยแสงก็ต้องตากแดดเบิ้ลข้าไว้ก่อนนะงะ้นลาบตากแดดเอานนีะ่น้ำตาลน้อยลง มันเฝ้าหมาไหมนะโอ้